ในปฏิบัติในทานในศีลรู้จักเคารพกุบาอาจารย์ตลอดถึงบิดาบรรดาของเจ้าของสัพพีชโยอัตตโตชาปโลยนะชาตุมาเตภาวะวันใดโยตุกิริกโภพวะอภิวาทานาที่สิ่งช่างในจำกุจารปจายโยชาตโรูธรรมอายุวันโนสุขังพวกเราสัพพะโสสัพพโสสัพพโลกสัพพะไพสัพพะเจีิญจงได้ยินาสันติจชยใจชยุ ใช่ชนะปาเป๋มุกจัตขจัมมีกาเชีท่อหลูกนั้นร่างกายในยาอจมภูมิมาทายหลกในวันนี้หายหลูกหายไปยาลูกคากินเง่นไนเงินคิดต้องไห้องเรงว่ามงมัดปาชนะโดยก้าถามงวดเดียวเขาได้เงินหนวดปาเป็นเอกเป็นตัวจะตาเป็นศราชโชซ้ำเรียนให้มีกรหลาษสามดาในไ่มีเงินพันชาจูชาจูเลยกาทางชา ยาถาวารีวะนาภูราภริโุเลติสาพลังเอวเมวัยโตทินังเปตานังอุกขกปฏิอิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะมวัสมิจตุอะเปปุเรนตุสังคปายันโทปนาบะโซยาถามณิโชติระโสยาถา

อายุวันนุขังอารังอายุโดมรณโดทิโลวันนติฆานโดโคภสนาตเมธาวิโตขังโสอทิกาชติ

ปวันตุเตอาวัตุสามะมังกาลังละขันตุตาปเรวตาธาหมาสนุภาเวนะสนาโชธีปวันตุเตอาวัตุสามะมังกาลังละขันตุตาปเรวตา संखारयो <tã entender> <tã demander>